กินมะม่วงกันค่ะ กรอบ
หน้าน้องสมาย
นะ
อร่อย
อร่อย มะม่วงไม่เปรี้ยวนะคะ พอดีเลย
อร่อยมากเลย
เปรี้ยวนิดๆ แต่เราก็ทำน้ำจิ้มปลาร้ามาจิ้มนะคะ
ไม่เผ็ด อร่อย แล้วก็ไม่เปรี้ยวด้วย
อร่อยมากค่ะ เอา บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย พี่ทำอะไร